ค่ะวันนี้เราจะมาทำ กุยช่ายแบบต้มกันนะคะแม่ขุนทองก็จะผสมแป้งนะคะใช้แป้งสองตัวนะคะ แป้งข้าวโพดนะคะตวงแบบนี้เลยนะคะง่ายๆครึ่งถ้วยนะคะแป้งข้าวโพด แป้งมันอีกครึ่งถ้วยตวงเกลือไปหนึ่งช้อนชานะคะ แม่ขุนทองใช้น้ำอุ่น ถ้วยถ้วยครึ่งนะคะน้ำร้อน คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ไปสองช้อนโต๊ะนะคะแม่ขุนทองก็มีน้ำมันกระเทียมเจียวก็ใส่ไป สองช้อนโต๊ะ คนไปนะคะเตาไฟฟ้ามันจะเร็วนิดนึงนะคะ แค่นี้นะคะใช้แป้งมันแป้งข้าวโพดอย่างละครึ่งถ้วย น้ำสามร้อยเจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร ใส่เกลือเข้าไปใส่น้ำมันพืชเข้าไปนะคะคน เดี๋ยวมันก็จะจับตัวเป็นก้อนนะคะคนไม่นาน การคนก็เหมือนการนวดแป้งไปด้วยนะคะ พอแป้งเรากวนเสร็จเรียบร้อยแล้วพักให้เย็นแล้วเราก็จะปั้นได้เลยนะคะเราไม่มานวดอีกแล้วนะคะ ต้อง เตาไฟฟ้ามันจะรวดเร็วมากนะคะจะปิดเตาไปก่อน เป็นก้อนเร็วมากเลย ค่ะไม่ถึงนาทีเลยนะคะ เนื่องจากเราก็ใช้น้ำอุ่นค่อนไปทางร้อนแล้วนะคะ แป้งมันก็จะเริ่มสุกแล้วนะคะ เราปิดเตาแต่เราก็ยังอยู่บนเตาของเตาไฟฟ้าอยู่นะคะ เตาแม่เหล็กไฟฟ้านะตัวนี้ นี่นะคะ แค่นี้นะคะเดี๋ยวเราไปพักให้เย็นตัวนะคะก็จะมาปั้นเป็นกุยช่ายกันนะคะ ก็ใช้แป้งนวลโดยการใช้แป้ง มันนะคะเป็นแป้งนวลนะคะ จะได้หยิบง่ายๆนะคะแล้วนี้ไม่ต้องไปรีดไปอะไรนะคะใช้มือแผ่
ค่ะเราจะมาทำไส้กุยช่ายกันนะคะแม่ขุนทองก็ตัดกุยช่ายมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ
แค่นั้นนะคะแล้วก็ไปต้ม
ใช้กรรไกรตัดนะ
กุยช่ายห้าร้อยกรัมเราจะปรุงรสไปก่อนผัดนะคะ จะใส่ เบกกิ้งโซดาไปนะคะ หนึ่งช้อน เกลือสองช้อนชา น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันกระเทียมเจียวนะคะสามช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเอากระมังขึ้นตั้งไฟได้เลยนะคะ ผัดไฟอ่อนๆนะคะผัดไป คนให้เข้ากัน ถ้าบางคนทำสดนะคะที่จะไปนึ่งไปอะไรนะคะก็ เอาแค่นี้แล้วก็เอาใส่กระชอนแล้วก็ให้ สะเด็ดน้ำนะคะบางคนขยำก่อนอย่างนี้นะคะ ขยำตัวนี้ก่อนแล้วค่อย เอามาใส่ไส้โดยไม่ต้องผัดนะคะตัวนี้นะคะ แต่นี้แม่ขุนทองผัดเลยนะคะจะได้เก็บไส้ไว้ได้ ผัดไฟอ่อนสุดเลยนะคะ นะคะเริ่มสลดแล้วนะคะผักเริ่มยุบลงแล้ว ใช้เวลาผัดไม่เกินสองนาทีนะคะ แป๊บเดียวนะคะบางคนนาทีเดียวก็พอแล้วนี่นะคะก็จะ แค่นี้มันก็เริ่มสลดแล้วนะคะ เริ่มเดี๋ยวเราก็จะ ใส่กระชอนนะคะรองจานไว้จานหรือถ้วยได้หมด ค่ะพอผัดแล้วเราก็เอา นะคะมันยังไม่เย็นนะคะก็คือเอาทัพพีกดๆน้ำ ออกจากตัวผักนะคะ นี่ก็ได้นะคะแบบนี้นะคะ ก็ง่ายดีนะคะกว่าจะรอมันเย็นนะคะ มันก็นาน แล้วก็หา จานใบใหม่มาลอง เนี่ยเห็นไหมนะคะ น้ำออกมาเต็มเลยนะคะ ค่ะแป้งก็ได้แล้วนะคะเย็นตัวแล้วแม่ขุนทองก็โรยแป้ง มันนะคะ ไปนะคะไม่ต้องนวดไม่ต้องอะไรแล้วนะคะ ก็คือเราบีออกมาเป็นก้อนตามที่เราว่าจะเอาใหญ่เล็กแค่ไหนนะคะที่เราจะ มาปั้นกุยช่ายนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ก้อนสวยมั่งไม่สวยมั่งก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะเราทำทานเอง นี่นะคะเล็กๆ แม่ขุนทองเชื่อว่าถ้าบางคนทำเพื่อการค้าก็จะเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะคะก็จะทำได้ออกมาสวยงามอยู่แล้ว ก็ไม่ได้ทำลูกใหญ่นะคะ ทำลูกเล็กพอคำ ลูกเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาต้มกุยช่ายกันนะคะแม่ขุนทองปั้นกุยช่ายไว้สิบลูกนะคะตัวนี้เอาที่พอทานมื้อหนึ่งนะคะแล้วก็ น้ำมันกระเทียมเจียวไปสองช้อนโต๊ะนะคะ ตั้งไว้อย่าให้มันเดือดพล่านนะคะเดือดปุดๆรอบๆก็พอนะคะเดี๋ยวแป้งกุยช่ายแตกนะคะตัวกุยช่ายแล้วก็ เตรียมจานไว้นะคะโรยน้ำมันกระเทียมเจียวไปนะคะ แป้งสุก ตัวแป้งก็จะลอยขึ้นมานะคะ อ่าอันนี้เริ่มเดือดปุดๆแล้วนะคะแม่ขุนทองจะใส่ลงไปเลยนะคะ นะคะแล้วก็ให้ปุดๆเราอย่าให้เดือดพล่านนะคะเดี๋ยวตัวกุยช่ายจะแตก เป็นแบบต้ม ง่ายๆ ก็ลดไฟลงนะคะ มาแล้วนะคะให้เราตักขึ้นมา เพราะแป้งที่เรากวนมันก็สุกระดับหนึ่งแล้วนะคะ หน้าตาน่ารัก น้ำมันกระเทียมเจียวใส่นะคะ กระเทียมเจียวไปนะคะกระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้นะคะ นี่นะคะ กุยช่ายแบบต้มของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกน่ารักน่ารักน่ารับประทานนะคะ ลองทำทานกันดูนะคะ